ผัดหอยลายนะคะ เป็นเมนูที่มีแต่เปลือกนะคะ แต่ว่าอร่อย อันนี้โหระพานะคะ จะมีสูตรเด็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาสูตรจะเอาสูตรเด็ดมาให้ให้ดูนะคะ สูตรเด็ดนะคะ สูตรเด็ด สูตรเด็ด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ มีฮอดยางพี่น้อง เอายางออกก่อนเด้อ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สูตรเด็ดเราอยู่ตรงนี้ นี่เราต้องใส่นมโรงเรียนไปด้วย ใส่ไปเลยค่ะ นี่ มันจะได้อร่อยอร่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็คนไปเลยนะคะ สูตรไผ่สูตรมันเลยค่ะ อันนี้สูตรของคนริมโขงต้องใส่นมโรงเรียน ไม่ใส่นมไม่ใส่นมจืดนะคะ ไม่ใส่นมเขาเรียกนมอะไร ไม่ใส่นมจืดแต่เราใส่นมโรงเรียนแทน รอให้หอยอ้าเบิดแล้วก็ จะใส่ผักค่ะ อร่อย เราใส่ไปอีกก็ได้ค่ะทุกคน หอยสุกแล้วเราก็ใส่ผักนะคะ ใส่โหระพาลงไปเลยทุกคน โหระพานะคะ แล้วก็คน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  คนไปเลยค่ะ นี่สุกแล้ว แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้อง